ถือว่าปิดจ็อบได้สวยงามนะครับสำหรับทางลีคาสลีย์นะครับกุนซือขัดตาทัพของทีมชาติอังกฤษนะครับล่าสุดครับพาอังกฤษถล่มทีมชาติไอร์แลนด์ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ครับทำให้อังกฤษคว้าแชมป์กลุ่มนะครับและตอนนี้กลับขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม เอ ลีก เอ ครั้งหนึ่งนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมชาติอังกฤษนะครับก็เปิดบ้านต้อนรับการเป็นทีมชาติไอร์แลนด์นะครับและเมื่อวานนี้นะครับการจัดตัวของลีคาสลีย์นะครับก็ส่งผู้เล่นดาวรุ่งครับลงเล่นหลายต่อหลายคนเลยนะครับเมื่อวานการจัดตัวนะครับก็จะมีทางจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเป็นผู้รักษาประตูคู่เซนเตอร์เป็นมาร์คเกฮีบคลายวอลเกอร์ครับแบ็คขวาก็เป็นลีฟลาเมนโตครับแบ็คซ้ายลูอิสฮอลครับแดนกลางมีคอนเนอร์กาลาเกอร์จับคู่กับเคอร์ติสโจนแผงเกมรุกก็มีมาดูเอเก้นะครับแอนโทนีกอร์ดอนจูดเบลลิงแฮมแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับนี่คือการจัด line up สิบเอ็ด ตัวจริงของทางลีคาสลีย์ครับ สำหรับในเกมเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือเป็นงานไม่ง่ายสำหรับอังกฤษเลยนะครับในครึ่งแรกครับทีมชาติอังกฤษก็บุกแล้วบุกอีกครับแต่ว่าเจาะไม่เข้าจบประตูกันไม่คมเองนะครับแต่ว่าในครึ่งหลังนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่ากองหลังนะครับของทางไอร์แลนด์นะครับมาโดนใบเหลืองใบที่สองไล่ออกไปนะครับแล้วอังกฤษก็มาได้จุดโทษจากแฮร์รี่เคนครับยิงขึ้นนำในนาทีที่ห้าสิบสามนะครับเป็นประตูเบิกร่องแล้วอังกฤษก็มีผู้เล่นมากกว่าไอร์แลนด์ครับจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นของอังกฤษทั้งหมดนะครับประตูก็มาแบบเทน้ำเทท่าประตูที่สองครับมาในนาทีที่ห้าสิบหกจากแอนโทนีกอร์ดอนและประตูที่สามครับมาจากคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับในนาทีที่ห้าสิบแปดจากนั้นอังกฤษก็มีการเปลี่ยนตัวในนาทีที่หกสิบสองครับส่งทางฝั่งของแฮร์ริสแฮร์วูสเบลลิสลงมาแทนที่ของคลายวอลเกอร์และในนาทีที่เจ็ดสิบห้าก็มีการเปลี่ยนสามคนรวดเลยครับส่งมอร์แกนโรเจอร์ส่งเบนิกโดมินิกโซลันกี้ส่งจารอดโบเวนลงมานะครับแทนที่ของแอนโทนีกอร์ดอนคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็มาดูเอเก้นะครับแล้วทางจารอดโบเวนครับอยู่ในสนามเพียงแค่นาทีเดียวครับซัดประตูที่สี่ให้กับอังกฤษขึ้นนำ สี่ศูนย์ ครับในนาทีที่เจ็ดสิบหกจากการจ่ายของจูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบเก้าก็มีการส่งอังเคิลโกเมสครับลงมาเล่นแทนเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็มาได้ประตูในนาทีเดียวกันเลยครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้าจูดเบลลิงแฮมครับก็จ่ายกับทางแฮร์วูสเบลลิสยิงประตูที่ห้านะครับส่งผลให้เกมนี้นะครับทีมชาติอังกฤษของลีคาสลีครับถล่มไอร์แลนด์ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับคว้าแชมป์กลุ่มนี้ได้สำเร็จแล้วครับ สำหรับผลงานของลีคาสลีนะครับในการรับงานต่อจากแกเรธ เซาเกตในการเป็นกุนซือขัดตาทัพก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับหกเกมครับพาทีมนี้ชนะไปห้านัดแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเริ่มจากการบุกไปชนะไอร์แลนด์นะครับสองประตูต่อศูนย์จากนั้นนะครับก็เล่นในบ้านชนะฟินแลนด์ สองศูนย์ ครับแล้วก็แพ้กรีซไปหนึ่งต่อสองเป็นเกมเดียวที่แพ้นะครับแพ้คาเวมบลีย์แล้วก็จากนั้นครับก็พาทีมบุกชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง แล้วก็พาทีมบุกชนะกรีซ สามศูนย์ ครับเป็นการเอากลับได้นะครับแล้วก็เกมเมื่อคืนนี้นะครับถล่มเอาชนะไอร์แลนด์ไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่งผลให้ คะแนนในกลุ่มนี้นะครับทีมชาติอังกฤษก็สามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้ครับเล่นไปหกเกมครับชนะไปห้าแพ้ไปหนึ่งยิงไปสิบหกประตูเสียไปสามลูกเท่านั้นนะครับมีสิบห้าแต้มเท่ากับทีมชาติกรีซเลยครับแต่อย่างไรก็ตาม head to head ของอังกฤษดีกว่ากรีซครับทำให้อังกฤษคว้าแชมป์ในกลุ่มนี้ไปนะครับแล้วก็อังกฤษก็ลอยลำเข้าสู่ลีก เอ อีกครั้งหนึ่งครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับก็ถือเป็นการปิดจ็อบแบบสวยๆนะครับสำหรับกุนซือขัตตาทัพอย่างลีคาสลีครับ โดยหลังจบเกมนี้นะครับทางลีคาสลีครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามันเป็นฟอร์มที่ดีครับผมคิดว่าเราเริ่มเกมได้ดีและเราเล่นด้วยความเข้มข้นมันน่าหงุดหงิดครับที่ครึ่งแรกเราจบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ แต่ผมเองก็มีความเชื่อว่าเราจะทำประตูได้มันเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นหลายคนและสิ่งสำคัญคือการได้เลื่อนชั้นสู่ลีก เอ อีกครั้งหนึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญที่บอกว่าเราต้องการจะทำซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนอกจากนี้นะครับก็มีการถามว่าและในการคุมทีมในการคุมทีมชาติอังกฤษครับลีคาสลีรู้สึกอย่างไรบ้างเขาก็บอกว่าโล่งใจเลยครับและผมอยากให้ทีมชาติอังกฤษน่าตื่นเต้นในการรับชมแล้วก็เล่นเกมรุกผมเห็นว่าพวกเขาทุกวันในวันแล้ววันเล่าในสนามซ้อมและในตอนนี้เราก็ได้เห็นมันแล้วผมทำได้เพียงแค่ทำในสิ่งที่ผมควบคุมมันได้มันไม่ใช่การเดิมพันกับผู้เล่นบางคนพวกเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมพวกเขาต้องการเอาชนะทุกอย่างที่ขวางหน้าและในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็คิดถึงแต่ชัยชนะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมและตัวเองทำให้ทีมงานมีความมั่นใจว่าเราสามารถทำงานกันได้คุณมักจะสงสัยอยู่เสมอว่าคุณจะสามารถทำงานนี้ได้หรือไม่และมีผู้คนจำนวนมากในบ้านของพวกเราที่เลือกทีมและก็เลือกทีมความไว้วางใจจากหัวหน้าของผมช่วยผมเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นและนี่แหละครับคือบทสัมภาษณ์ของทางลีคาสลีครับ นอกจากนี้ครับลีคาสลีก็มีการส่งข้อความถึงทางฝั่งโทมัสทูเคิลด้วยนะครับบอกว่าจำนวนตัวเลือกผู้เล่นที่เพิ่มขึ้นผมจะให้ข้อมูลมากที่สุดเท่าที่โทมัสทูเคิลต้องการและนอกจากนี้นะครับเขาก็บอกว่าผมสนุกกับมันเกมต่างๆก็เป็นเกมที่ดีที่สุดอยู่เสมอผมเสียใจที่พาทีมแพ้กรีซในบ้านหนึ่งต่อสองแต่ถ้าเกิดหากไม่คิดถึงการแพ้ในเกมนั้นทุกอย่างก็ถือว่าแฮปปี้มากเพราะสามารถพาทีมชนะได้ถึงห้าเกมด้วยกันครับและนี่นะครับคือบทสัมภาษณ์ส่งท้ายของลีคาสลีครับ ส่วนกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่เคนครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนี้นะครับบอกว่าชัยชนะครั้งนี้มันสำคัญมากๆมันเป็นแคมป์ที่ดีมากและเป็นสองเกมที่ยากเราทำงานของเราเสร็จแล้วในกรีซและอีกครั้งหนึ่งที่นี่มันเป็นครึ่งแรกที่ยากมากแต่เราก็ลงไปพร้อมกับพลังงานที่มากขึ้นและเราก็ทำมันสำเร็จเราพูดถึงโอกาสใหม่ๆสำหรับเด็กใหม่ๆพวกเขาแสดงให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่และจบสกอร์ได้ดีเป็นเรื่องดีสำหรับจารอดโบเว่นเช่นกันที่ลงสนามและทำประตูได้ทันที ส่วนโทมัสทูเคิลมีโอกาสในการใช้นักเตะให้เลือกมากมาย มีนักเตะดาวรุ่งมากมายที่เข้ามาและทำได้ดี และนักเตะมากประสบการณ์ที่ได้รับบาดเจ็บจะกลับมา ดังนั้นมันจึงเป็นสมดุลที่ดีมากๆ ผมมั่นใจว่าทูเคิลจะมองทุกคน นอกจากนี้นะครับได้พูดถึงลีคาสลีย์นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนโดยบอกว่าเขาคือผู้นำเขาและทีมงานทั้งหมดหลังจากยูโรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้ามาและตรงสู่เนชั่นลีกและบางครั้งแรงจูงใจก็น้อยลงไปนิดหน่อย และผมดีใจมากที่เราชนะในวันนี้ และจบด้วยคะแนนด้วยการเป็นแชมป์กลุ่ม และนี่ครับคือบทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนที่พูดถึงภาพรวมของทีมชาติอังกฤษ พูดถึงโทมัสทูเคิลแล้วก็พูดถึงลีคาสลีย์ครับ หลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อแล้วครับว่าทีมชาติอังกฤษนะครับในยุคนี้นะครับมีทั้งผู้เล่นที่ฝีเท้าดีๆหลายต่อหลายคนนะครับมีดาวรุ่งที่ฝีเท้าดีที่พร้อมขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษครับมีผู้เล่นให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับโทมัสทูเคิลจะพาอังกฤษประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก หรือเปล่าครับมาตามลุ้นกันนะครับก็น่าสนใจมากๆครับสำหรับทีมชาติอังกฤษชุดนี้ครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับทีมชาติอังกฤษชุดนี้คิดว่าโทมัสทูเคิลจะพาอังกฤษชุดนี้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้หรือเปล่าครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับกับ Suzuki Deal of the Year ครับดีลพิเศษส่งท้ายปีจาก Suzuki ครับมีให้เลือกสองออปชันครับออปชันแรกครับเลือกรับส่วนลดสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทนานสุดแล้วก็มีผ่อนนานสูงสุดกว่า เก้าสิบเก้า เดือนครับส่วนอีกหนึ่งออปชันครับฟรี Suzuki Worry Free Program ครับโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีครับสองออปชันนี้ก็คุ้มทุกออปชันเลยนะครับหากใครสนใจนะครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ